มัยนั้นเลยเหรอ
ไปก่อนไรอันอีก
จนมาถึงสมัยนี้โอ้โห
ใช่ นะ
แสดงว่าต้องดังกว่าไรอันแน่
นะ
คุณโจน่ารักหา
ต่อไป
ดังสมัยนู้นน่ะ
งานให้น้องตลอดใช่
ดังสมัยนู้นแล้วไรอันมาดังต่อ
ใช่
แสดงว่าไรอันอยู่ที่หลัง
คือผมเป็นปูชนียนักร้องเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
2,000 สมัยพี่คิดดู
สวัสดีป้าไก่จ้าสวัสดีแม่ทยานะคะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะ
มาเดี๋ยวตอนนี้มาเต้นกันต่อนะแดนเซอร์ผมอยู่ไหนเนี่ย
แดนเซอร์มาแดนเซอร์
กุหลาบพี่น้ำมนต์ให้พี่หนูนาไปแล้วนะคะ
แดนเซอร์มาแล้ว มา
แล้ว
มี
ของ
ก็
แดนเซอร์ส่วนตัวมาด้วยเหรอ
ผีเสื้อแม่ทองพรกับผีเสื้อพี่
มีฮะพกมาจากบ้านฮะ
โอ้
เหมียวนะคะ ฝากให้แม่
อยากเห็นอยากเห็น
มา
หายาตมอบให้นะคะ
เดี๋ยวมาอย่างฮะแดนเซอร์บอกว่าไปห้องน้ำอยู่
อ้าว
มาเปิดเพลงก่อนเลยมา
งั้นเพลงมาก่อน เก้าอี้นะครับ20 บาทนะยังมีที่นั่งเข้ามานั่งข้างในได้นะครับเก้าอี้20 บาท ทุกบาททุกสตางค์เป็นของทางวัดทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีใครมาเก็บ
มาเลยครับ
ดึก
ดนตรีเชิญครับ
20 ถ้ามาบ่ายทำไมอะเราอะ กลัวไม่ได้นั่งหน้ากันนะเด็
ฝ่ายไม่เล่น
ไฟไม่เล่นเกมวะ ไม่เล่นนะพี่
ให้หนูนามาคนแรกเหรอ มาคนแรกเหรอ มาตรงนี้ไม่พอรถตู้กระโดดลงมาก่อนเพื่อน
เนี่ยแดนเซอร์ผมนี่ไง มาแล้ว โอ้โห คนไหนสวยสุดคนจะอยู่ข้างคนนั้นน่ะ ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวรักเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกอีโคโผลกมาเกาะเอานกเอี้ยง หอยเอียงเสียงกันตลอดเวลา
ดูคลิปเก่ามาหลายวันใช่ไหม
เสือกับสิงก็พบกันพอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
วันนี้เจอของจริงแล้ว
ไอ้เธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริง
น้องจิ้นเดี่ยวใช่ไหมใช่ค่ะ ไรอันขึ้น 4 ทุ่มนะคะ จบแล้วก็จะมีน้องแก้มต่อนะคะ
เนื้อล้าน รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันจะยอมเธอจะยอมให้ฉันสักทีอยากให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลุกขึ้นเต้นได้นะครับแต่เผื่อแรงเก็บไว้ให้ไรอันด้วยนะครับให้น้องแก้มอีกนะครับเดี๋ยวนี้หนทางยังยาวไกล
น้องแก้มด้วย ถ้าวันนี้ขึ้นหัวรวยๆปังๆก็จะได้1,000อ่ะ ถ้าไม่ร้องรวยๆปังๆอดนะ เดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้วด้วยรวยๆปังๆอ่ะ เพลงเยอะ เพลงเยอะ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่
ดูแต่คลิปเก่าวนไปใช่ไหมแม่
น้ำกับไฟ ถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกที
น้องมาถึงแล้วนะคะ น้องโบเตรียมตัวแล้วนะคะใจเย็นนะ
ต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
แป๊บเดียวนะคะ
อ้าวนกอีโงโผลงมาเกาะพงนกเอี้ยง พออีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันพอเป็นจา
ภาพเสียงชัดเจนนะคะขอบคุณนะคะ
ต่างไม่ยอมยอมพูดจาตกลงกัน
สวัสดีพี่แหม่มจิราวันจ้า
เรื่องเธอกับฉันอันที่จริงเราต่างมีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
รอฟังนะคะเพลงอะไรจะเปิดหัว
ฉันกับเธอ ต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่
และเพลงอะไรจะปิดท้าย
แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม นะครับขอบคุณนะฮะแดนเซอร์สาวสวยนะฮะ
สวัสดีแม่รัชชมแม่พานุมาตรนะคะ
นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็แม่แม่ทุกท่านนะคะ
มาเดี๋ยวเรารีบ